สาม เทคนิคผ่อนบ้านให้หมดเร็ว ทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าดอกเบี้ยที่เราเสียในแต่ละงวดนั้นคิดจากเงินต้นที่เหลืออยู่ในแต่ละงวดเช่นกัน ดังนั้นถ้าเงินต้นเราลดลงไปเรื่อยๆในแต่ละงวด ก็จะทำให้เราเสียดอกเบี้ยลดลงไปในแต่ละงวดเช่นเดียวกัน แล้วเราจะมีเทคนิคยังไงนะคะ วันนี้ครูฮันน่าได้นำสามเทคนิคมาแชร์นะคะ เพื่อจะให้ทุกคนได้ผ่อนบ้านได้หมดเร็ว ข้อที่หนึ่ง ชำระค่างวดเกินทุกงวด เพราะการที่เราชำระค่างวดเกินทุกงวด มันจะทำให้เงินต้นของเราลดลงไปเรื่อยๆ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเราต้องจ่ายค่างวดเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท เราก็ควรที่จะจ่ายค่างวดเกินขึ้นมาหน่อยนะคะ อย่างเช่น จ่ายงวดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ มันก็จะทำให้เงินต้นของเราลดลงไปเดือนละ ห้าพัน บาท จาก หนึ่งหมื่น บาทเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ซึ่งการลดเงินต้นลงแบบนี้นะคะ ในงวดต่อไปมันก็จะทำให้เราเสียดอกเบี้ยน้อยลงไปด้วยนะคะ ข้อที่สอง โปะบ้านเพิ่ม การโปะบ้านเพิ่มก็คือการจ่ายค่างวดที่เพิ่มมากขึ้นกว่าปกตินะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราทำงานประจำ ถ้าสมมติว่าในสิ้นปีเรามีการได้โบนัส เราก็ควรที่จะมีการแบ่งโบนัสตรงนั้นมาโปะบ้านด้วย อย่างเช่น ปกติเราจ่ายค่างวดเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะโปะบ้านเพิ่มนะคะ อาจจะมีการโปะไปด้วยยอดที่เป็น หนึ่งแสน บาทหรือ หนึ่งล้านบาท ขึ้นอยู่กับแต่ละคนสามารถที่จะโปะบ้านหรือว่าจ่ายด้วยเงินก้อนด้วยจำนวนเท่าไหร่ ข้อที่สาม การรีไฟแนนซ์บ้าน การรีไฟแนนซ์เพื่อให้เราได้ดอกเบี้ยที่น้อยลงนะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าปัจจุบันเราจ่ายดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่าเรามีการรีไฟแนนซ์เราอาจจะได้อัตราดอกเบี้ยที่ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการรีไฟแนนซ์บ้านก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมา อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าในแต่ละงวดเราจ่ายค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หลังจากรีไฟแนนซ์ ถ้าสมมติว่าเทียบกับอัตราค่างวดที่เราจ่ายเท่าเดิมคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่เราจะจ่ายดอกเบี้ยที่น้อยลง สมมุติว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราจ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ ถ้าสมมติว่าเรารีไฟแนนซ์แล้วเราจ่ายเงินต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่เราจะจ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่ สามพัน บาทนะคะ อันนี้คือการรีไฟแนนซ์มันคือการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ สรุปนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณอยากผ่อนบ้านให้หมดเร็วนะคะ คุณต้องพยายามทำเงินต้นให้เหลือน้อยที่สุด แล้วก็พยายามที่จะจ่ายดอกเบี้ยให้น้อยที่สุดนะคะ จากที่ครูฮันน่าได้พูดไป เทคนิคในการที่จะพยายามลดเงินต้นให้ได้เร็วที่สุดก็คือ ต้องทำตาม สอง เทคนิคแรก หนึ่ง ชำระค่างวดเกินทุกงวดนะคะ สอง โปะค่าบ้านนะคะ ซึ่ง สอง เทคนิคนี้จะช่วยคุณลดเงินต้นได้เร็วมากยิ่งขึ้น ส่วนเทคนิคที่สามนะคะ ในเรื่องของการรีไฟแนนซ์ตรงนั้นจะช่วยเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ถ้าสมมติว่าเรารีไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็เราได้อัตราดอกเบี้ยที่น้อยกว่าปัจจุบันนะคะ มันก็จะช่วย มันก็จะช่วยให้เราจ่ายอัตราดอกเบี้ยที่น้อยลงนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าทุกคนรู้ สาม เทคนิคนี้แล้วนะคะ ครูก็อยากให้ทุกคนกลับไปวางแผนให้รอบคอบนะคะ ก่อนที่จะมีการกู้บ้าน เพื่อให้ลดเงินต้นให้ได้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็เพื่อให้ลดดอกเบี้ยให้ได้น้อยที่สุด ถ้าใครอยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดหัวใจนะคะ หรือถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์มาถามครูฮันน่าได้นะคะ